ลูกเอาสวงบายตึกเจีย ลูกเอาสวงเตาตำเพลาสรูล ลูกเอาสวงออย เตียน สรูล ออย เตียน เมียนบาน ครับสวัสดีพี่น้องบองโปนทุกท่าน ที่เข้ามาชม เข้ามารับฟัง เรื่องราวของหลวงปู่สวงเรื่องราวของกุมารทองชัยนรงค์ วันนี้ผมจะนำ คาถาหลวงปู่สวงมาขยายความ มาแปลให้ฟัง คาถาที่ว่านั้นก็คือคำที่ผมพูดออกไปเมื่อตอนต้นนั่นเอง คาถาก็คือคำพูดอันเป็นมงคลนั่นแหละ ถ้าเราพูดถึงคำนี้แล้วเราก็จะนึกถึงหลวงปู่สวงทันที นั่นก็คือ เป็นสโลแกนของท่าน คำแรกก็คือ ลูกเอาสวงบายตึกเจีย ลูกเอา แปลว่าหลวงพ่อ บาย แปลว่าข้าว ตึกแปลว่าน้ำ เจียแปลว่าดี แปลตรงๆความหมายรวมก็คือ หลวงพ่อสวง ข้าวน้ำดี แบบนั้น คำที่สองก็คือ ลูกเอาสวงเตาตำเพลาสรูล ลูกเอาก็คือหลวงพ่อ เตาตามเพลาก็คือไปตามทาง สรูลก็คือ สุขสบายปลอดภัย ความหมายรวมก็คือ หลวงพ่อสวง ไปตามทางสรูลไปตามทางปลอดภัย แบบนั้น คำที่สามก็คือ ลูกเอาสวงออย เตียน สรูล ออย เตียน เมียนบานลูกเอาก็คือหลวงพ่อ ออย เตียน สรูล ก็คือ ให้ทานสบายให้ทานสุขสบาย ออย เตียน เมียนบานก็คือ ให้ทานรวยได้หรือให้ทานมั่งมีแบบนั้น ปกติคนเขมรนั้นเขาจะเรียกหลวงปู่สวงว่า ลูกเอาสวง หรือลูกเอาบ่ ใช้คำว่าลูกเอา ส่วนคนไทยภาษาไทยนั้น จะเรียกว่าหลวงปู่ แบบนั้น คำว่าลูกเอาสวงบายตึกเจียลูกเอาสวงเตาตำเพลาสรูล ลูกเอาสวงออย เตียน สรูล ออย เตียน เมียนบานนั้น แปลโดยรวมก็คือ หลวงปู่สวงข้าวน้ำดี หลวงปู่สวงเดินทางสบายก็คือเดินทางปลอดภัย หลวงปู่สวงให้ทานสบาย ให้ทานรวยได้หรือให้ทานมั่งมี ครับนี่คือความหมายโดยรวม ครับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อน ผมจะไม่พูดยาวเดี๋ยวพี่น้องบองโปโอนจะเบื่อเสียก่อน ครับวันนี้สวัสดีครับ